สวัสดีค่ะ วันนี้มา สะเดาะเคราะห์นะคะ เตรียมเครื่องเครื่องสะเดาะเคราะห์นะคะ ทุกคน มาสะเดาะเคราะห์ร่วมกันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ได้เตรียมของนะคะ เตรียมเสื้อผ้าแล้วก็ของถวายนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนมีของถวายด้วยนี่ค่ะ ที่เราไปสะเดาะเคราะห์นี่เราต้องมีเครื่องแบบนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีอะไรบ้างเนี่ย มีใบทุกๆอย่างไม่รู้ใบอะไรบ้าง มีบุหรี่ มีเมี่ยงนะคะ มีกล้วย มีอ้อย มีดอกไม้ มีใบหนาด ใบหนาม มีใบมะเดื่อ แล้วก็ มีข้าวนะคะ ทุกคนที่ของเตรียมที่เราเตรียมมาสะเดาะเคราะห์นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ มีเสื้อผ้า ที่สำคัญเราเอาเสื้อผ้าของเรามาด้วยนะคะ เสื้อผ้าให้ครบทุกคนนะคะ คนในบ้านมีกี่คน เราก็ต้องเอาเอาเสื้อผ้ามาด้วย นี่คือบาตรน้ำมนต์นะคะ บาตรน้ำมนต์อยู่ตรงนี้ แล้วนั่นก็เป็นเครื่องเครื่อง เครื่องทั้งหมดนี่แหละ เครื่องถวายถวายที่เขามาสะเดาะเคราะห์นะคะ ก็ เชิญชวนทุกท่านมาชมนะคะ มาชมการสะเดาะเคราะห์ ที่นี่เขาทำกันแบบนี้ทุกปีนะคะ หลังสงกรานต์คือวันวันนี้เป็นวัน วันปากปีนะคะ เขาเรียกปากปี แล้วพรุ่งนี้ถึงจะเป็นวันปีใหม่นะคะ ถึงจะเป็นวันปีใหม่เราก็ เดี๋ยวเราก็ต้อง เอาดอกไม้มารวมกันก่อนนะคะ ทุกคน มีเสียงซึงเสียงซอด้วยอ่า ตรงนี้ก็เป็นนี่ยังมาไม่ครบนะมาทุกบ้าน ถ้ามาทุกครบทุกบ้านก็เต็มลานนี่หมดเลยนะ ตอนนี้เขาก็เอามาวางไว้เฉยๆ ยังไม่ยังไม่ได้เอามาทั้งหมด เพราะว่าเอามาจนถึงพรุ่งนี้เช้า ประมาณตีตีสี่ที่พระจะมาสวดสะเดาะเคราะห์นะคะ ทุกคนตีสี่ตีสามตีสี่นี่แหละ ใครจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะชาวบ้านแต่ของเรามาเตรียมไว้ตรงนี้ เสื้อผ้าของแต่ละคนที่อยู่ในบ้าน คนละหนึ่งผืนนะคะ เอามาสะเดาะเคราะห์ทำอย่างนี้ทุกปี เขาเรียกว่าส่งข้าวปุ้นนะคะ ทุกคนนะอันนี้เขาเรียกส่งข้าวปุ้น นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปใส่ดอกไม้ก่อน ปุณณที่ไหนปุณณบาทไหน
ไปกาเสียนนะก้า ลืมเอานี่ นั่นน่ะว่านี่ละ
นี่มันเป็นประเพณีของบ้านนี้นะคะ ทุกคน บ้านนี้เขาจะทำกันแบบนี้นะคะ เขาก็จะทำสะเดาะเคราะห์แบบนี้ทำหลายอย่างนะคะ สะเดาะเคราะห์นี่คือส่งเคราะห์ส่งไปแล้วนะคะ ส่งไปแล้วตอนวัน วันที่สิบสามนะคะ ส่งเคราะห์ส่งไปแล้ว และตรงนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งก็คือสะเดาะเคราะห์ ตรงนี้คือการสะเดาะเคราะห์มาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะ เอา เอาเทียนใส่ลงไปนะคะ ก็จะทำแบบนี้ ที่ไหนมีบ้าง มีเหมือนกันไหม เขาเรียกส่งข้าวปุ้นนะคะ ทุกคน ตรงนี้คือทำอันยิ่งใหญ่เลย ตื่นเช้ามาพระก็จะมาสวดให้ มาสวดกับตรงนี้มา เขาเรียกว่าอะไรพรมน้ำมนต์ด้วยนะคะ สวดและพรมน้ำมนต์ก็จะเป็นประเพณีของบ้านเราเขาทำกันอย่างนี้ทุกปีนะคะ ว่าวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะ ทุกคน เรียกส่งข้าวปุ้นตอนเช้า สิบเจ็ดเมษายนตอนเช้านะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ